ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปแบบไม่มีขอบเขตสิไปแบบไม่มีขอบเขตสิ แค่นี้แค่นั้นแค่ภูเขาแค่ต้นไม้แค่ธรรมชาติแค่อะไรมันก็ยังแค่อยู่ไงลูก ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปแบบไม่มีขอบเขตไปสิแบบไม่มีขอบเขตไปสิ แค่นี้แค่นั้นอะไรมันไม่พอไม่พอโปรดเนี่ย โปรดไม่พอ ไม่พอโปรด แบบไม่มีขอบเขตไปเลยลูก
Nghe không có giới hạn nào.
มันเลยแค่นี้เลยแค่นั้นไป
Giới hạn này không cả giới hạn kia.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปไม่ได้เต็มที่หน่อย
Không lấy cả lấy cả không lấy đi.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปนั่นแหละลูกมันจะได้เต็มที่หน่อย ไม่มีขอบเขตไป
Không có giới hạn.
ให้เต็มที่ไว้ลูก
Ngồi tập tuyệt đối đi con.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเล ย
Không lấy cả lấy cả không lấy đi hết.
รวดเดียวเลยลูก
Mở luôn ra.
คลายทิ้งคลายเรียกว่าคลายทิ้งตัวมันเอง
Giải tỏa bỏ giải tỏa gọi là giải tỏa bỏ.
คลาย ทิ้งตัวมันเองเรียกว่าคลายทิ้ง คลาย
Giải tỏa bỏ bản thân là giải tỏa.
Là giải tỏa bỏ giải tỏa.
คลายช่วยหลุดช่วยลูก
Giải tỏa giúp thoát đi con.
รวดเดียว เลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปด้วยกันเลยลูกไม่
Nhanh chóng luôn.
ว่าจะมองไปตรงไหน
Không lấy cả lấy cả
Không lấy cả lấy cả không lấy, giống nhau luôn.
ดูรู้ไปตรงไหนว่า คลายช่วยหลุดช่วย อย่างเดียว
nhìn chỗ nào cũng giải tỏa.
ไม่มีหน้าที่ไปตอกย้ำซ้ำ
Nhìn ở chỗ nào thì cũng chỉ giải tỏa
เติมตัวดูตัว
Không có nhiệm vụ để
thoát giúp mà thôi.
รู้ตัวเห็นอะไรจึงจ้องต้องสร้างอะไร
nghiêm trọng cần thiết lập
เพ่งเล็งแลสังเกตสัง
đón
Nghiêm trọng cần phải thiết lập cái
การ พิจารณาพิจารณาอะไร
quan sát xem xét cái gì
ไม่มีหน้าที่จะไปเจริญตัวไหนตอกย้ำตัวไหนลูก
không có nhiệm vụ để
có nhiệm vụ đi phát triển, đi làm trầm trọng thêm.
จิตอะ ไม่เอามันทั้งเอา ทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่างลูก ทุกอย่าง
không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau con.
Không lấy giống nhau luôn mọi thứ.
คลายช่วยหลุดช่วยอย่างเดียว สังสารวัฏเนี่ย
Giải tỏa giúp thoát giúp duy nhất thôi, vòng luân hồi này.
Chỉ giải tỏa giúp, giải thoát giúp mà thôi.
ไม่สิ
Không đi,
ไม่เอา มันทั้งเอาทั้งไม่เอาลูกไม่เนี่ย
Lấy không đi.
không lấy cả lấy cả không
ก็คือไม่เอามันทั้ง
Không lấy cả lấy cả không
lấy,
เอาทั้งไม่เอา
lấy. Không.
không lấy cả lấy cả không lấy.
Không lấy cả lấy cả không lấy.
คลายทิ้งคลายคลาย
Giải tỏa bỏ giải tỏa,
ช่วยหลุดช่วย
Giải tỏa bỏ giải tỏa.
giải tỏa giúp thoát giúp,
หรือเรียกว่าตรัสรู้ช่วย
hay gọi là giác ngộ giúp,
Gọi là giác ngộ giúp.
หรือไม่ต้องเรียกก็ได้
hay không cần gọi cũng được.
ที่กล่าวกันมาเรียกกันมาเนี่ยเรียกว่า
Nói lên gọi lên,
อนุโลมในการสมมติบัญญัติ เพื่อรองรับเนื้อหานั่นเอง
gọi là giả ngữ động tâm câu giả định
บัญญัติรองรับเนื้อหาลูก
để đón nhận cốt chữ con.
Ngôn ngữ Hỗ trợ thuốc thử.
ดำริไปด้วย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่
Tác ý lên nữa.
เอาอ่ะ
Ý lên nữa.
Không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจะได้คลาย
Lấy cả lấy cả không lấy.
จากตัวมันเองจากการทรงจิตทร ง
Giải tỏa ra từ cái sự duy trì tâm.
กรรมอ่ะ กรรมดูกรรมรู้กรรมเห็นกรรม สภาวะทรง
Nắm giữ nhìn, nắm giữ thấy, nắm
สภาวะจิตทรง
Nắm giữ
giữ biết, nắm giữ trạng
อารมณ์ทรง
nhìn, nắm giữ thấy, nắm giữ biết, nắm giữ trạng
ลักษณะทรงอาการนี่หลงนึก
Duy trì trạng thái, duy
บานทิ้ง บาน
duy trì trạng thái, duy trì đặc tính, duy trì triệu
trì đặc tính, duy trì triệu chứng. Như thế thì nó tời ra.
như thế thì nó tời ra.
พอไม่เอามันทั้งเอาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆก็ เท่านั้นแหละโลกเรียบร้อย
Nhưng mà không lấy cả lấy cả không lấy liên tục thì đã là hoàn tất.
Mà không lấy cả lấy cả không lấy liên
มันจะไม่ใช่อะไรในอะไรไปเองอย่างนี้
Nó sẽ tự không phải cái gì trong cái gì.
เรียกว่าดับ ล้างว่างล้าง
Như thế gọi là dập tắt rửa trống không rửa.
Cái tự không phải cái gì trong cái gì. Như thế gọi là dập tắt rửa trống không rửa.
ไม่ก็ไม่เอานั่นแหละ ไม่ก็ไม่เอามันทั้งเอา
Không nghĩa là không lấy.
Không nghĩa là không lấy.
ทั้งไม่เอานั่นแหละไม่
Không lấy cả lấy cả không lấy nghĩa là không.
Không lấy cả lấy cả không lấy nghĩa là không.
ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่น แหละเรียกว่าไม่
Không nghĩa là không cả không cả không không.
Không nghĩa là không cả không cả không không.
พร้อมกันมันจะได้พอจบช่วยสังสารวัฏหน่อย
Hãy để là kết
มันจะได้พอที่
Hãy để là kết thúc giúp luân hồi.
จะจบช่วยสังสารวัฏ
Như thế thì
ตรัสรู้
Như
đủ để kết
ช่วยสังสารวัฏ
thế thì đủ để kết thúc giúp luân.
ลูก ก็พร้อมกันเลยทุกอย่าง
đồng thời mọi thứ luôn.
Đồng thời mọi thứ luôn.
ดูก็ไม่ใช่การเอาในตัวดูรู้ ก็ไม่ใช่การเอา
Nhìn cũng phải là sự lấy trong cái nhìn,
ในตัวรู้
biết không phải là sự lấy trong cái biết.
แล้วจะอย่างไรแล้วก็ไม่ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน
Làm như thế nào? Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau.
ตัว ดูมันก็จะไม่ใช่การเอากัน ในตัวดู
Cái nhìn nó sẽ tự không phải là
ไปเองตัวรู้มันก็จะ ไม่ใช่การเอากันในตัวรู้ไป
sự lấy trong cái nhìn.
เอง
Cái biết nó sẽ tự không phải là sự lấy trong cái biết.
อินทรีย ตนะมันจะไม่ใช่การเอาซ้อน ในอินทรีย์
Căn giác quan nó sẽ tự không phải là sự lấy chồng vào căn và giác quan.
ในยตนะไปเอง จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเ องนี่
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองนี่ลูก ให้เต็มที่
Không lấy ngay cả chính cái không lấy, tuyệt đối luôn.
เลย มันจะได้วะออก
Như thế thì nó tời ra,
โล่งออกคลายออก
tời ra,
เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยกำอยู่ทรงอยู่นั่นแหละทุกข์ละ
tán ra. Những cái gì vẫn đang còn nắm giữ, đấy là khổ.
ทุกกิริยาละ ทุกกิริยาทั้งตัว
Hành vi khổ toàn phần,
ทุก กิริยาทั้งใจ
hành vi khổ toàn thân, hành vi khổ toàn tâm.
ไปทรงมันได้ยังไงล่ะมัน ทรงทุกข์
Làm sao mà đi duy trì được?
ทุกอย่างก็ทุกข์หมด
Mọi thứ đều khổ hết.
ทรงมันได้ยังไง
Làm sao mà đi duy trì nó?
ทรงธรรมทรงธรรมน่ะ ทรงทุกข์ทั้งนั้นแหละ
Duy trì pháp đều là duy trì khổ.
ตัว ทรงตัวทรงตัวทรงก็ตัว ทุกข์ทั้งนั้นแหละทรง
Cái duy
ทุกข์นั้น
trì nó là cái khổ đấy.
ปล่อยไปทั้งตัวปล่อยเอง นี่
Buông ngay cả chính cái buông.
ปล่อยไปทั้งปล่อยทั้งไม่ปล่อย
Buông cả buông cả không buông.
แต่เนื้อหาเดียวกันหมดอะ ไม่เอาทั้ง
Đều là một cốt tủy như nhau hết,
เอาทั้งไม่เอาอะ
không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่ มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่มันเนื้อหา เดียวกันหมด
Không cả không cả không không đều là một cốt tủy.
ปล่อยมันแม้กระทั่งตัวปล่อยเอง นี่
Buông ngay cả chính cái buông.
ปล่อยมันทั้งตัวปล่อยตัวไม่ปล่อย
Buông cả cái buông cả cái không buông.
มันจะได้เต็มที่ หน่อย
Như thế thì tuyệt đối.
ดอกบัวบานทิ้งบานเนี่ย
Bông hoa sen nở bỏ nở.
ปล่อยแม้กระทั่งตัวปล่อยเองเนี่ยมันจะ กลายเป็นว่าง
Buông ngay cả chính cái buông,
ล้างสังสารวัฏ แทนหรือว่าสุญญ
nó sẽ trở thành trống không vừa luân hồi.
ตานิพพานล้างสังสารวัฏ น่ะ
Tánh không niết bàn vừa luân hồi.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ยมันจะ ไปเหลืออะไร
Không lấy ngay cả chính cái không lấy
ลูก เหลือภพเหลือ
thì nó còn sót lại cái gì?
ภูมิ ตรงไหนเล่าภพ ภูมิมันก็มา
Sót cõi, đi sót cõi, đi sót kiếp ở chỗ nào?
จากการแช่ การทรงน่ะมันเอาไง
Cõi kiếp nó sinh lên từ sự chìm,
ดูเอาดูรู้เอารู้ พอดูเอาดู
từ sự duy trì lấy biết, lấy biết, nhìn lấy nhìn.
รู้เอารู้มันก็ทรงตัวดูทรงตัวรู้มันก็เป็นภพเป็นภูมิในตัวดูตัวรู้
Biết duy trì biết, nhìn duy trì nhìn thì thành cõi thành kiếp trong cái nhìn, trong cái biết.
นิ่ง ทรงนิ่งก็ เป็นภพเป็นภูมิในสภาวะนิ่ง เฉย ทรงเฉยเมื่อเป็นภพเป็นภูมิใน
Duy trì trạng thái tĩnh lặng.
สภาวะเฉย
Tĩnh lặng lấy tĩnh lặng, thờ ơ lấy thờ ơ thì thành cõi thành kiếp trong cái tĩnh lặng, trong cái thờ ơ.
ทรง อะไรมันก็เป็นภพ เป็นภูมิในตัวที่มันทรงอยู่นี่แหละลูกเรื่องมัน เอา
Duy trì cái gì thì thành cõi thành kiếp trong cái duy trì, gọi là lấy.
ไม่เอาแล้วจะไปทรงมัน ทำไมเล่า
Nếu không lấy thì sao lại đi duy trì?
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ยปล่อยแม้
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
กระทั่งตัวปล่อยเอง
Buông ngay cả chính cái buông.
ละแม้กระทั่งตัวละเองเนี่ย ลูก
Từ bỏ ngay cả chính cái từ bỏ.
สละแม้กระทั่งตัวสละเองเนี่ย
Xả ly ngay cả chính cái xả ly.
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนะ ลูก
Không dính ngay cả chính cái không dính.
เอง
Tự mình.
มันหลงเจริญกันมาอยู่แล้วเราไม่ต้องไปเจริญอีกตัณหา
Đã bị ảo tưởng phát triển rồi, không cần đi phát triển tiếp.
เจริญอุปทานเจริญตัณหาปฏิบัติอุปทานปฏิบัติ มันหลงตัว
Tham ái phát triển, ảo tưởng phát triển.
ปฏิบัติขึ้นมาอยู่แล้วนี่จบตัวปฏิบัติไป เลย
Không cần phải đi phát triển tiếp, hãy kết thúc cái thực hành đi.
ไม่ใช่ไป หลงปฏิบัติ อีก
Không cần phải đi ảo tưởng thực hành tiếp.
ละก็จากละตัวละ เองเลยลูก
Từ bỏ thì cũng hãy từ bỏ từ chính cái từ bỏ.
ไม่เอาก็จาก ไม่เอาตัวไม่เอาเอง เลย
Không lấy thì từ chính cái không lấy luôn, mọi thứ.
ทุก อย่าง อย่าเอาละไปคอยละลูก
Đừng lấy từ bỏ đi cố từ bỏ.
อยากละตัวละเองดิ
Từ từ bỏ chính cái từ bỏ.
ตัวละเอาจบตัวละ เอง
Cái từ bỏ kết thúc chính cái từ bỏ.
นี่ลูก
Như thế thôi.
ไม่ใช่เอาตัวละไปละ อะไรให้เป็นตัวปฏิบัติอยู่
Không phải lấy cái từ bỏ để đi từ bỏ cái gì
นั่น จบตัวปฏิบัติสิ
thì nó lại trở thành cái thực hành. Kết thúc cái thực hành đi.
แล้วจากละตัวละ เองนี่
Từ bỏ thì hãy từ từ bỏ chính cái từ bỏ.
ไม่ได้จบตัวไปค่อย ละ
Như thế thì kết thúc cái đi cố từ bỏ.
ปล่อยก็ปล่อยตัวปล่อยเองดิ
Buông luôn, buông chính cái buông luôn.
ไม่ใช่ไปปล่อยอะไร
Không cần đi buông cái gì.
ไปปล่อยอะไรเดี๋ยวก็จะให้ไปขับรถแล้วก็ปล่อยพวงมาลัย
Đi buông cái gì mà rồi đi lái xe thì lại buông vô lăng.
ปล่อยไม่รู้ เรื่องรู้ราวปล่อยมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะไม่ใช่ไปปล่อยอะไรปล่อยตัวปล่อยเอง
Không phải là buông cái gì, buông chính cái buông.
ปล่อยอะไรเดี๋ยวไปให้ ขับรถแล้วปล่อยพวงมาลัยเลยปล่อย
Buông cái gì?
นั่นปล่อยนี่ปล่อยอะไรมันไม่ใช่
Rồi khi mà đi cho đi lái xe rồi lại buông vô lăng đi.
นะ ปล่อยตัวปล่อยเองไม่ได้จบ ตัวปล่อย
Buông chính cái buông, như thế thì kết thúc cái buông.
มันก็ยังทำหน้าที่โปรดได้อยู่บนโลก หน้าที่ทำงานโปรดได้
Vẫn còn làm nhiệm vụ tế độ được,
อยู่เหมือนเดิม
vẫn còn giả hợp
ปล่อยตัวปล่อยเองเนี่ยมันไม่ใช่ไปปล่อยอะไร
sự tế độ được.
ละตัว ละเองมัน
Buông chính cái buông chứ không phải buông cái gì, từ bỏ chính cái từ bỏ, không phải đi từ bỏ cái gì.
ไม่ใช่ไปละอะไร ถ้าไป ละอะไรแล้วมันจะกลายเป็นปฏิเสธ ปฏิฆะไปกับ
Nếu mà đi từ bỏ cái gì thì sẽ trở thành cái sự từ chối trong trách nhiệm công việc bổn phận.
หน้าที่การงาน กับสิ่งที่ ต้อง สัมผัสสัมพันธ์ มันก็กลายเป็นตัวปฏิเสธซะ
Và rồi hàng ngày chỉ có mỗi trở thành cái từ chối,
ในที่สุด ก็เรียก ว่าไม่มีประโยชน์เลย
và rồi không tế độ cái gì hết.
วางตัววางเองนี่ไม่ใช่ไป วางอะไร
Đặt chính cái đặt chứ không phải đi đặt cái gì.
มันจะได้หมดปัญหาตัวไปคอย วาง
Như thế thì hết vấn đề trong cái sự đi cố đặt.
ตัวไอ้ตัวไปคอยวางเนี่ย เป็นตัวที่มันมีปัญหาใน
Cái đi cố đặt
ตัวไปคอยวางตัวเอง
nó là cái vẫn còn có vấn đề, nó không tự đặt chính cái đặt.
วางตัววางเอง สิไม่ใช่ไปคอยวาง
Đặt chính cái đặt,
อะไรลูก
không phải đi cố đặt cái gì.
ปล่อยก็ปล่อยตัวปล่อยเองนั่น แหละไม่ใช่ไปคอยปล่อย
Buông thì buông chính cái buông,
อะไร
không phải đi buông cái gì.
ปล่อยมันนั่งตัวปล่อยตัวไม่ปล่อย
Buông cả cái buông, cả cái không buông.
สละตัวสละเอง
Xả ly chính cái xả ly,
ไม่ใช่ไปสละสังสารวัฏ
không phải đi xả ly luân hồi.
ถ้าไป สละสังสารวัฏแล้วมันก็ ไม่ได้ตรัสรู้ช่วย สังสารวัฏแล้ว
Nếu mà xả ly luân hồi thì không giác ngộ giúp luân hồi được.
สลายปัญหาดีๆไอ้ตัวที่มัน ตั้งคติเอา
Giải thể cái vấn đề thật tốt vào cái mà nó tạo ra giá trị lên.
มา มันไม่ใช่การ เอา
Nó không phải là sự lấy.
สละก็สละตัว สละเองสละมัน
Nếu mà xả ly thì hãy xả ly chính cái xả ly,
ทั้งตัวสละตัวไม่สละ
xả ly cả cái xả ly, cả cái không xả ly.
แล้วก็พร้อมกันไป ไปด้วยกัน
Và rồi đồng thời đi cùng nhau,
พร้อมกันไป
đồng thời.
มันจะได้ดับล้างว่าง ล้างไปด้วยกัน
Như thế thì dập tắt rửa trống không rửa giúp nhau.
ขยันเนี่ยนุสติ
Chăm chỉ niệm
ที่มันตัดกันในตัวนุ สติเอง
mà nó cắt ở trong chính niệm,
ไม่งั้นมันจะบื้อ
nếu không thì cứ đần ra.
ธรรมดาแบบบื้อ
Bình thường theo kiểu đần đần,
นะเฉยๆอยู่นะ มันแช่อยู่ทรงอยู่
vẫn còn thờ ơ, vẫn còn duy trì,
มันไม่ มันยังเป็นโมหะอยู่เป็นความหลงอยู่
nó vẫn còn là sự ảo tưởng.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองก็ ดำริเข้าไป
Không lấy chính cái không lấy, hãy tác ý lên.
เท่านั้นแหละมันก็คลาย ทิ้งไอ้ตัวแช่
Mỗi thế thôi, nó đã giải tỏa bỏ giải tỏa.
ตัวทรงละ ไอ้ตัวนิ่งๆเฉยๆ ตัวธรรมดาธรรมดา
Giải tỏa ra từ cái tĩnh lặng
อะไรนี่ก็เรียกโมหะเท่านั้นแหละ
từ cái bình thường, nó đều là ảo tưởng.
โมหะแบบธรรมดาธรรมดา
Ảo tưởng theo kiểu bình thường.
บอกแล้วธรรมดานี่ก็ไม่ต้องยกเว้นมันยกเว้น อะไรไม่ได้
Kể cả là bình thường cũng không ngoại lệ,
แม้แต่ธรรมดาก็ ยกเว้นไม่ได้
ngoại lệ cũng không được. Bình thường ngoại lệ cũng không được.
คลายทิ้งคลาย
Giải tỏa bỏ giải tỏa.
แม้แต่ตัวคลายเองก็ไม่ ยกเว้นไงคลายทิ้ง
Ngay cả cái giải tỏa cũng không ngoại lệ, giải tỏa bỏ giải tỏa.
คลาย แม้แต่ ตัวไม่เอาเองก็ไม่ยกเว้น ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
Ngay cả cái không lấy ngay cả chính cái không lấy.
เอง มัน ไม่มีอะไรยกเว้นอะไรไงลูก
Không có cái gì ngoại lệ cái gì.
ล้างตัวล้างเองมัน สลาย ตัวสลายเอง
Rửa chính cái rửa, giải thể chính cái giải thể.
หมด แม้แต่ไหม้มันก็ไม่ยกเว้นในตัวไหม้อะ
Ngay cả không cũng không ngoại lệ.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không không.
แต่มันสลายตัวสลายเองหมดมันล้าง ตัวล้างเองหมด
Hãy để giải thể chính cái giải thể hết, rửa chính cái rửa hết.
แม้แต่ไม่เอาก็ไม่ยกเว้น เอาไว้ไง
Ngay cả cái không lấy cũng không ngoại lệ.
ไม่เอาล้างตัวไม่เอา เองไม่เอาก็
Không lấy rửa chính cái không lấy.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เอาสลายตัวไม่เอา เองไม่เอาก็
Không lấy giải thể chính không lấy.
ทิ้งตัวไม่เอาเอง
Không lấy bỏ chính không lấy.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา เอง
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
จะได้กลายเป็นดับล้าง ว่างล้าง
Như thế thì trở thành dập tắt rửa trống không rửa luân hồi.
สังสารวัฏ ไป จบ ช่วยไง จบแล้วจบช่วย
Kết thúc giúp,
สังสารวัฏไป
kết thúc và kết thúc giúp luân hồi.
ตรัสรู้แล้วตรัสรู้ช่วย สังสารวัฏไป
Giác ngộ và giác ngộ giúp luân hồi.
ไม่มีขอบเขตไปเลยลูก
Không có giới hạn ngay luôn.
ให้มันสมกับที่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่มีขอบเขตไป
Hãy để nó
เลย
phù hợp với không lấy cả lấy cả không lấy, không có giới hạn.
ยิ่งกว่ารูปยิ่งกว่านามยิ่งกว่า สรรพสิ่งยิ่งกว่าสรรพธาตุ
Vượt ngoài mọi thứ, vượt ngoài mọi đạo,
ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่า เองไปเลยลูก
vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
มันสมกับที่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả,
ก็ไม่มีขอบเขตไปสิ
không có giới hạn đi.
กายช่วยก็ช่วยมัน ไปแบบไม่มี
Giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau luôn đi, không có giới hạn luôn đi.
ขอบเขตไปสิ มันยิ่งกว่าสิ่งที่ตาเห็นดิ
Vượt ngoài mắt thấy,
ยิ่งกว่าสิ่งที่จิตรู้ดิ
vượt ngoài tâm nhận biết,
มันยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่า เองออกไป
vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
สิให้มันสมกับที่ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Cứ không lấy cả lấy cả không lấy.
ให้มันสมกับที่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Hãy để nó phù hợp với không lấy cả lấy cả không lấy.
เปิดกันมันยิ่งกว่าเปิดไปสิไม่มี ขอบเขตไปสิ
Mở vượt ngoài mở, mở vượt ngoài mở.
แค่นี้แค่นั้นอยู่ทำไมเล่า
Tại sao vẫn còn giới hạn này, giới hạn nọ?
แค่อะไรมันก็อยู่ในกะลา ครอบอุปทานอยู่นั่นแหละ
Giới hạn là cái gì? Thì cứ ở trong cái lồng của ảo tưởng dính mắc.
แค่อะไรมันก็คาอยู่ตรง แค่นั่นแหละ
Giới hạn là cái gì thì mắc kẹt ở cái chỗ giới.
ทิ้งตัวทิ้งออกไปสิ
Bỏ cái bỏ ra luôn đi.
สภาวะทิ้งสภาวะ เองลักษณะทิ้งตัวลักษณะเองทิ้ง
Trạng thái bỏ chính trạng thái.
ตัวทิ้งเองออกมา
Đặc tính
สิ
bỏ chính cái đặc tính.
สละตัวสละเองออกไป สิ
Xả ly chính cái xả ly ra đi.
ไม่มีขอบเขตไปสิ
Không có giới hạn luôn đi.
แล้วต่อไปก็ไม่ได้ไปตามหาที่พึ่งที่ไหนแล้ว ลูกก็เอง
Và rồi về sau không cần đi tìm kiếm nơi nương tựa ở nơi nào nữa, tự mình thôi.
เลย พอไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาซะเองก็เรียบร้อย
Khi mà không lấy cả lấy cả không lấy thì là hoàn tất rồi.
แล้วลูกไม่ขังทุกข์แล้ว นะ มันไม่ใช่อะไรกับอะไร ไม่ขังทุกข์แล้ว
Nó không phải là cái gì với cái gì rồi, nó không phải là cái gì với khổ.
ไม่ขังทุกข์ไม่ทุกข์ขัง
Nó không phải đi khổ và không đi giam giữ khổ.
พอจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาเหมือ
Khi mà từ không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau là hoàn tất rồi con.
นกันมันก็เรียบร้อย แล้วลูก นอกเหนือสุขนอก เหนือทุกข์แล้ว
Vượt ngoài hạnh phúc, vượt ngoài đau khổ rồi.
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง
Vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
ไม่ขังทุกข์ไม่คุกไม่ทุกข์ขังแล้ว ลูก
Không giam giữ khổ, không khổ.
พอจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอาเองก็
Khi mà từ không lấy ngay cả chính cái không lấy là hoàn tất.
เรียบร้อยแล้ว นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง
Vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเอง ทีนี้ก็
Vượt trên ngay cả chính cái vượt trên.
ไม่มีขอบเขตไปเลยทุกอย่าง ลูก
Không có giới hạn ngay luôn mọi thứ.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่ เอง
Không ngay cả chính cái không.
จิตก็หมดภาระ หมดภาระแม้กระทั่งตัวปฏิบัติ
Hết gánh nặng ngay cả cái
หมด ภาระแม้กระทั่งตัวทำใจ มันก็หมด ภาระตรงนี้เลย
ngay cả cái mà làm tâm.
ดังนั้นลูกก็ต้องฟังในสิ่งที่มันไม่เอาแม้ กระทั่งสิ่งที่ฟัง
Nghe trong cái thứ mà nó không lấy.
ฟังในสิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งในสิ่งที่ฟัง
Nghe trong cái thứ mà nó không lấy ngay cả cái thứ mà nghe.
มันจึงหมด ภาระ
Như thế thì mới hết gánh nặng
ทางปัญญา
đường trí tuệ.
ปัญญาก็เป็นภาระ ชนิดหนึ่ง
Trí tuệ nó cũng là một dạng gánh nặng.
มันเหมือนกับมันไม่ปล่อยตัว ปล่อยเองมันเหมือนกับมันไม่วางตัววาง
Nó giống như là không buông chính cái không,
เอง
nó cũng giống như là không đặt chính cái đặt.
นะไม่ต้องไปห่วงตรง
Không cần đi lo lắng
ปัญญาสติสมาธิอะไร
tuệ, định tuệ hay là định tâm tuệ.
เวลา เรา ใช้ธาตุใช้ ขันธ์มันก็เป็นไป
Khi mà chúng ta sử dụng đại từ từ uẩn nó sẽ tự động.
เอง มันก็เป็นไปตามนั้น ด้วยอยู่แล้ว
Nó sẽ tự động ra như thế rồi.
สติสมาธิปัญญามันก็เป็นแต่พอดีไง
Trí tuệ thiền định. Nhưng mà nó là cái điều vừa đủ để làm công việc, làm nhiệm vụ
เป็น พอได้ใช้งาน ใช้ หน้าที่อาศัยไปแต่ละวันเวลามันมีอยู่แล้วในตัวมัน เอง
theo cái thời điểm đấy, nó sẽ tự có rồi.
เหมือน คนขับรถจะใช้สติแค่ไหนมันก็ใช้กันเองอยู่แล้ว
Người lái xe cần sử dụng niệm bao độ nó sẽ tự có tập thực hành lấy thôi.
ไม่ต้องไปฝึก เอาหรอก ถ้าไปฝึกเอามันก็ติดตัวเอา
Nếu mà đi thực hành lấy nó sẽ dính vào cái lấy.
มันเป็นอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
Nó đã tự động theo tự nhiên
มันเหลืออยู่อย่างเดียวว่า เราก็ต้องรู้จัก
Còn lại duy nhất đó là chúng ta cần phải biết
คำว่า วางตัววาง ปล่อยตัวปล่อย
buông cái buông,
ไม่เอามันก็ต้องตัวไม่เอา เอง
không lấy ngay cả chính cái không lấy.
อย่างนี้มันปลดล็อกทางจิตให้
Ở đây nó mở khóa đường tâm,
มันไม่ล็อกมันไม่กำ
nó không khóa lại, nó không nắm giữ.
เหมือนกับดอกบัวที่มันบานทิ้ง
Nó giống như là bông hoa sen nó bắt đầu nở bỏ nở, nó không phải nở
บานนั่นแหละ มันไม่ใช่ บานทรงบาน ถ้ามันบานทรง บานมันคือล็อกตัวมันเอง
Nếu mà nở phải nở thì nó cứ khóa bản thân lại.
ทีนี้มันไม่ใช่แบบ นั้น
Ở đây không phải là theo kiểu đó.
มันบานหลุดจาก ความบานเอง
Ở đây nó nở giải thoát được từ chính nở, nở giải thoát từ chính sự nở.
มันบานพ้นจากความบาน เอง เห็นไหมมันบานทิ้ง บาน
Có thấy không? Nó nở bỏ nở.
มันจึงกลายเป็น หมากผลให้ได้กิน
Như thế thì mới trở thành đài cho luân hồi được ăn.
เห็นไหม
Có thấy không?
ดีๆนะลูกนะ
Tốt.
เอาห่าวเด้อ <laughs> โอเคครับลูกหลานโอเคลุกขึ้นแล้วไงมาถึงละ เดินให้
Đi bộ
ไม่ใช่เดินเอานะ ลูกนะ
không phải đi bộ lấy nha con.
เดิน ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Đi theo cách không lấy chính cái không lấy,
ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเอง
bỏ thì bỏ chính cái bỏ.
จิตนะ
Tâm ấy.
สรรพสิ่งจิต
Mọi thứ và tâm.
ไม่เอาตัวไม่เอา เอง
Không lấy chính cái không lấy.
จิตไม่เอาจิตสรรพสิ่งไม่ใช่การ
Tâm không lấy tâm, mọi thứ không phải là sự lấy mọi thứ.
เอาสรรพสิ่ง จะเรียบร้อยไปเอง
Nó sẽ tự hoàn tất.
จิตไม่ใช่การเอา จิตสรรพ
Tâm không phải là sự lấy tâm,
สิ่งไม่ใช่การเอา สรรพสิ่ง
mọi thứ không phải là sự lấy mọi thứ.
ดังนั้นลูกก็ ไม่เอามันทั้ง เอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน
Vì thế con hãy không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau, cho dù trong hay ngoài.
ไม่ว่าใน หรือ นอก ไม่ต้องเลือก นอกไม่ต้องเลือกในก็ไม่ต้องเลือก
Không cần chọn lựa.
มันไม่ใช่การ
Ngoài không cần chọn lựa, trong không phải là sự chọn lựa, nó không phải là sự lấy cả ngoài cả trong.
เอา ทั้งในทั้งนอก เพราะว่าหนึ่งเดียวก็ไม่ใช่ต้องหนึ่งเดียว
Một cái nó không phải chỗ
หนึ่งเดียวก็ต้องไม่เหลือถ้า มันเหลือหนึ่งเดียว
một cái cần phải không dư sót, nếu mà một
ก็นั่นแหละเป็นเหตุเป็น ภพเป็นภูมิ เป็นสังสารวัฏ
thì cũng là nhân để làm cõi luân hồi, làm luân hồi.
ที่มันจะพัฒนาต่อไป
Và rồi nó sẽ biến tướng tiếp.
ฟังเนื้อหาตรัสรู้ ดีๆสิ่งที่มัน
Nghe cốt tùy giác ngộ thật tốt đi.
ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่ เอง
Thứ mà nó không phải, ngay cả chính cái không phải.
ตรงนี้มันไม่ใช่การ เริ่มเสาะแสวง
Cái chỗ này nó không phải là cái sự bắt đầu đi tìm kiếm, nó không phải là cái sự bắt đầu đi thực hành, nó không phải là cái sự bắt đầu đi tìm kiếm cái gì hết.
มันไม่ใช่การเริ่มปฏิบัติ มันไม่ใช่เริ่มการเริ่มค้นหาอะไรเลย มันไม่ใช่ตัวใครเริ่ม
Nó không phải là sự cố bắt đầu.
ตัวใครเริ่มมันเป็น สังสารวัฏในตัวใคร
Cái cố bắt đầu nó là luân hồi trong chính cái cố bắt đầu.
เริ่มเนี่ย มันไม่ใช่ตัวใครเริ่ม
Nó không phải là cái cố bắt đầu.
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ เอง
Nếu mà không phải thì không phải, chính cái không phải.
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่ เอาเอง
Nếu mà không lấy thì không lấy, chính cái không lấy.
เรียกว่าจบตัวค่อยเริ่ม ยุติตัวค่อยเริ่ม
Gọi là kết thúc cái cố bắt đầu, dừng cái cố bắt đầu.
จบตัวจบ
Kết thúc cái kết thúc.
เดินให้มันเสถียรกัน นอกไหนให้มันเสถียรกันไป
Hãy đi bộ để cho nó quân bình ngoài trong, hãy để cho nó quân bình.
balance กันไป ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปด้วยกัน
Đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau.
ตัวนั้นตัวนี้เปิด หูเปิดตาอย่าไป
Cứ mở mắt mở tai ra, đừng có sợ ảo tưởng.
กลัวหลง เพราะไอ้ตัวกลัวหลงมันหลงแล้วก็
Cái sợ ảo tưởng thì nó đã ảo tưởng rồi, cái ảo tưởng sợ.
หลงกลัวแหละ กลัวหลงก็ยิ่ง หลงก็ หลงกลัวไง
Sợ ảo tưởng thì càng ảo tưởng vì ảo tưởng sợ.
มันไม่ใช่การเอา ไปกลัวหลง
Nó không phải là sự lấy thì tại sao lại đi sợ lấy?
นอกในก็เปิดไปตามปกติ
Ngoài trong vậy cứ mở ra theo bình thường.
อย่าทรง
Đừng duy trì,
อย่าคุม
đừng kiểm soát.
อนิจจังไปคุมมันทำไม ล่ะ
Vô thường tại sao đi kiểm soát?
ทุกขังไปสำรวมมัน ก็ สำรวมทุก
Khổ tại sao đi tập hợp nó?
มัน ไม่ใช่ตัวสำรวม
Nếu tập hợp thì nó tập hợp khổ, nó không phải là cái tập hợp.
มันไม่ใช่ตรงที่สำรวม หรือไม่สำรวม
Nó không phải cái chỗ tập hợp hay không tập hợp, nó không phải chỗ đấy.
มันไม่ใช่ตรงนั้น มันไม่ใช่ตรงที่นิ่งหรือไม่ นิ่งมันไม่ใช่ตรงที่เฉยหรือ
Nó không phải cái chỗ tĩnh lặng hay không tĩnh lặng, nó không phải chỗ thờ ơ hay không thờ ơ, nó không ở chỗ đó.
ไม่เฉยมันไม่ใช่ ตรงนั้น มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้ง ไม่ใช่
Nó không phải cả phải cả không phải.
มันไม่ใช่มันก็ตัวไม่ใช่ เอง
Nó không phải ngay cả chính cái không phải.
ดังนั้นมันจะมีลักษณะของ
Vì thế nó có cái đặc điểm của cái hành vi khổ một dạng, nó chính là tham ái ngoài lề liên tục.
ทุกกิริยา ชนิดหนึ่งคือตัณหามัน ออฟไซด์ เรื่อยๆ มันคอยจะดู ไปรู้
Nó cứ cố nhìn đi, biết đi.
ไป เนี่ยมันคอยจะ สังเกตไป
Đấy, nó cứ cố quan sát đi.
เนี่ยมันตัณหามันออฟ ไซด์ไปเรื่อย
Đấy, nó là tham ái ngoài lề suốt.
ถ้าตัณหามันเสี้ยมตัวดู
Và tham ái nó chọc ngoáy cái biết, tham ái nó chọc ngoáy cái thấy, tham ái nó chọc ngoáy cái quan sát.
ตัณหาเสี้ยมตัว รู้ตัณหา เสี้ยมตัวสังเกต ดังนั้นเรา ก็อาศัยสรุปตัวสรุปเอง
Vì thế chúng ta cần phải nương vào cái kết luận, rửa kết luận liên tục.
เรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจ มัน
Không cần phải đi để ý nó.
ดูเห็นไม่เห็นรู้ ไม่รู้
Thấy không thấy, biết không biết,
ไม่ต้องไป สนใจตรงนั้น
không cần đi để ý ở chỗ đó.
อย่าให้ตัณหามัน เสี้ยม
Đừng để tham ái nó chọc ngoáy.
อย่าซีนะอย่าให้ ตัณหาเสี้ยม
Căn giác quan đừng để tham ái chọc ngoáy.
เราก็ไม่เอามันทั้งเอา ทั้งไม่เอากันตลอด
Chúng ta hãy không lấy cả lấy cả không lấy mọi thời như thế.
อย่างเงี้ย สรุปตัวสรุปไป เลย
Kết luận chính cái kết luận luôn, cắt chính cái cắt luôn, dừng cái dừng ngay luôn.
ตัดตัวตัดไปเลย ยุติตัวยุติไปเลย แล้วมันจะไม่เป็นสมุทัย
Và rồi nó sẽ không là nhân khổ chồng vào căn, chồng vào giác quan,
ซ้อนอินทรีย์ ซ้อนยตนะ ซ้อนดูซ้อนรู้ ซ้อนเห็นซ้อนจิต
chồng nhìn, chồng thấy, chồng biết, chồng tâm, chồng trạng thái, chồng pháp,
ซ้อนสภาวะ ซ้อน ธรรม ซ้อนอะไรมันจะ ไม่ซ้อนให้
chồng vào cái gì nó sẽ tự không chồng.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลย
Không lấy cả lấy cả không lấy ngay luôn,
อย่างเนี้ยอันเนี้ยมันจะคลายออกจาก
như thế.
ตัวนิ่งตัวเฉยอีก
Nó sẽ giải tỏa ra từ cái tĩnh lặng cái thờ ơ tiếp, nó sẽ giải tỏa bỏ từ cái tĩnh lặng cái thờ ơ tiếp.
มันจะ คลายทิ้งจากตัว นิ่งตัวเฉยอีก เขาเรียกว่าคลายทิ้งคลาย
Nó gọi là giải tỏa bỏ giải tỏa.
ไอ้ดอกบัวที่มันบาน ทิ้งบานนั่นเอง
Bông hoa sen ấy nó nở bỏ nở.
มันไม่ใช่แค่บาน ออกจากตูมแต่มันบาน
Nó không phải chỉ có mỗi nở ra từ nụ mà nó nở
ทิ้งตัวมันเอง
Bỏ chính nó,
บานทิ้งบาน
nở bỏ nở.
หรือว่าทิ้งตัว ทิ้งเองทิ้งตัว
Hay gọi là bỏ chính cái bỏ, bỏ chính cái bỏ, bỏ chính cái bỏ.
ทิ้งเองทิ้ง ตัวทิ้งประโยค เดียว จบประโยค
Một câu kết thúc, một câu kết thúc, một câu kết thúc trong một câu,
เดียวจบประโยค เดียวจบในประโยคเดียว ประโยคเดียวจบในประโยคเดียว
một câu kết thúc trong một câu.
ลูก ก็ระลึกขึ้น
Con hãy nghĩ đến liên tục.
บ่อยๆมันก็จบช่วย กันบ่อยๆลูกระลึกขึ้น
Và rồi nó cứ kết thúc giúp nhau liên tục.
บ่อยๆมันก็ตัดช่วย
Con nghĩ đến liên tục
กันบ่อยๆ
thì nó cắt giúp liên tục, kết thúc giúp nhau liên tục
จบช่วยกันบ่อยๆสังสารวัฏ นี้ นะ
cái luân hồi này.
เองนะลูกนะ
Như thế nhá.